ฉันเคยหยุดคิดไหมว่าทุกสิ่งที่สอนเธอเกี่ยวกับความสำเร็จเงินและอนาคต
I was 26.
อาจผิดพลาดไปอย่างสิ้นเชิงบางทีตอนละอดหลายปีที่นั่งอยู่ในห้องเรียนเธออาจไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยที่เตรียมตัวเธอให้พร้อมเผชิญหน้ากับโลกแห่งความเป็นจริงจริงๆฉันรู้ ความคิดนี้อาจดูไร้สาระแม้กระทั่งดูถูก เพราะเราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าโรงเรียนเป็นทางเดียว
Education,
ที่ถูกต้องยิ่งมีประกาศนียบัตรมากเท่าไหร่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นแต่ถ้าเป็นอย่างนั้น
job.
ทำไมคนที่มีประวัติการทำงานไร้ที่ติดตั้งมากมายทศ จึงยังคงล้มลายผิดหวังและไม่มีความสุขการเผชิญหน้ากับความ จริงนี้เป็นเรื่องที่เจ็บ
And he said, Bob,
ปวด
why don't you just
แต่มันจำเป็นโรงเรียนสอนให้เธอทำตามคำสั่งไม่ใช่ให้คิดโรงเรียนสอนให้เธอท่องสูตรแต่ไม่เคยแสดงให้เห็นว่าต้องสร้างวิธีแก้ปัญหาอย่างไรโรงเรียนบังคับให้เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเรียนวิชาต่างๆที่วันนี้เธอจำไม่ได้ด้วยซ้ำแต่กลับลืมสอนพื้นฐานให้เธอ
my
วิธีหาเงินวิธีตัดสินใจที่ถูกต้องวิธีควบคุมจิตใจและวิธีเปลี่ยนชีวิตและก่อนที่เธอจะคิดว่านี่เป็นเพียงคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจที่ว่างเปล่าฉันจะบอกอะไรบางอย่างให้เธอฟังสิ่งที่ฉันจะเปิดเผยให้เธอฟังในวันนี้
Read it.
อาจจะสั่นคลอนทุกสิ่งที่เธอเชื่อเกี่ยวกับงานเงินและอนาคตอาจจะทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจด้วยซ้ำแต่มันก็คือความไม่สบายใจที่จะเปิดประตูสู่ความเป็นจริงใหม่เป็นจริงที่เธอไม่ต้องยอมรับสิ่งเล็กน้อยที่ชีวิตมอบให้เธออีกต่อไป
Now that was
เพราะเธอจะเข้าใจถึงวิธีการพลิกเกมให้เป็นประโยชน์แก่เธอเพียงครั้งเดียวความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโรงเรียนคือการไม่เคยสอนเธอถึงพลัง ที่แท้จริงของจิตใจและบางทีเธออาจ
I have since found out I was people, the average
จะไม่เคยหยุดคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่โรงเรียนในแบบที่เรารู้จักฝึกฝนให้เราท่องจำข้อมูลทวนเนื้อหาทำข้อสอบแต่ไม่เคยสอนเราว่าเราคิดอย่างไรสร้างสรรค์ไอเดียอย่างไรแสดงผลลัพธ์อย่างไรหรือควบคุมความคิดของเราเองอย่างไรบอกฉันสิเธอเคยเรียนกี่ครั้งในชีวิตเกี่ยวกับวิธีการทำงานของจิตใจเธอกี่ครั้งแล้วที่ครูหยุดทุกสิ่งและพูดว่าวันนี้เราจะสอนเธอถึงวิธีการใช้จิตใจเธอเพื่อสร้างความมั่งคั่งสุขภาพและความสุขอาจจะไม่มีเลยยอฉัน
7 level.
ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ เชื่อว่าฉันมีข้อจำกัดว่าฉันต้อง
And from that point on, on their skills.
ยอมรับสิ่งเล็กน้อยที่ฉันมีว่าความสำเร็จเป็นของคนไม่กี่คนเท่านั้นทั้งหมดเป็นเพราะฉันถูกปลูกฝังแบบนั้นถูกปลูกฝังโดยระบบที่ให้ความสำคัญกับเกรดประกาศนียบัตรและการอนุมัติอย่างเป็นทางการเท่านั้นแต่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อฉันเริ่มศึกษาจิตใจมนุษย์ด้วยตัวเอง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปฉันค้นพบว่าสิ่งที่กำหนดความสำเร็จทางการเงินอารมณ์และส่วนตัวอย่างแท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เธอรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ภูมิศาสตร์หรือประวัติศาสตร์แต่คือความเข้าใจในการทำงานของจิตใจเธอและการนำไปใช้ในชีวิต ประจำวันมากน้อยแค่ไหนอยากรู้ไหมว่าอะไรน่าโมโหที่สุด ระบบการศึกษาไม่เคยบอกเธอว่าเธอเป็นคนเดียวที่รับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเธอโรงเรียนไม่เคยบอกเธอว่าผลลัพธ์ทางการเงินความสัมพันธ์และแม้แต่สุขภาพร่างกายของเธอเป็นผล โดยตรงจากวิธีที่เธอคิดเธอเคยได้ยินวลีที่ว่าคิดบวกกี่ครั้งแล้วใช่มันดูเฉยๆใช่ไหม แต่มันลึกซึ้งกว่านั้นมากการคิดบวกเป็นเพียงผิวเผินของภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่เรียกว่ากระบวนทัศน์ทางจิตใจกระบวนทัศน์เหล่านี้ควบคุมการตัดสินใจที่เธอทำทุกวัน เกือบจะอยู่ในโหมดอัตโนมัติ โดยที่เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำฉันจำช่วงเวลาที่แข็งแกร่งมาก ในชีวิตได้เมื่อฉันตระหนักว่าฉันเป็นทาสของการเขียนโปรแกรมทางจิตใจของตัวเองมากแค่ไหนฉันเริ่มทำงานด้านการขายหารายได้น้อยมาก และฉันเห็นเพื่อนร่วมงานที่ดูเหมือนจะมีสัมผัสของไมดาสปิดสัญญาขนาดใหญ่ ในขณะที่ฉันแทบจะไม่สามารถจ่ายค่าใช้จ่ายได้เลยยอนั่นคือตอนที่พี่ลิยงถามคำถามที่เปลี่ยนทุกอย่างบอใบไม้ไม้ไต่คู่ออ่างบอใบไม้ เธอใช้เวลาวันละเท่าไหร่ในการศึกษาการทำงานของจิตใจตัวเอง และฉันไม่รู้จะตอบอย่างไร เพราะจนถึงตอนนั้นคำตอบคือศูนย์นับตั้งแต่วันนั้นฉันเริ่มดำดิ่งละงอ ในหนังสือสัมมนาเวิร์กช็อปฉันศึกษาจิตวิทยาฟิสิกส์ควอนตัมประสาทวิทยาศาสตร์ ทุกอย่างเพื่อทำความเข้าใจว่าฉันจะตั้งโปรแกรมกระบวนทัศน์ของฉันใหม่และสร้างความเป็นจริงใหม่ได้อย่างไรและผลลัพธ์
If you spent the rest
ในไม่กี่เดือนรายได้ของฉัน เริ่มเติบโตในแบบที่ฉันไม่เคยคิดว่าเป็นไปได้และสิ่งนี้เกิดขึ้นเพียงเพราะฉันเริ่มควบคุมความคิดความเชื่อและการกระทำของฉันอย่างมีสติสัมปชัญญะตอนนี้
I think
มองไปรอบๆตัวเธอ เธอรู้จักคนกี่คนที่จบ การศึกษามีประกาศนียบัตรสูงกว่าปริญญาตรี ปริญญาโท แต่ยังคงล้มละลายทางการเงิน นี่เป็นเรื่องบังเอิญเหรอ ไม่มันเป็นผลมาจากระบบที่ละเลยยออย่างสมบูรณ์ต่อแง่มุมที่สำคัญที่สุดของชีวิต พลังสร้างสรรค์ของจิตใจและวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์สิ่งนี้แล้ว ตัวอย่างเช่น การวิจัย จากมหาวิทยาลัยสแตนแสดงให้เห็นว่าสติปัญญาทางอารมณ์และกรอบความคิดที่เติบโตมีความสำคัญต่อความสำเร็จทางการเงินมากกว่าการศึกษาใดๆ การศึกษาอื่น ที่ดำเนินการโดยคาร์เนกีอินสติจูตเปิดเผยว่ามีเพียง15%ของความสำเร็จ จากของบุคคลที่มาจากความรู้ทางเทคนิค อีก85%มาจากการมีความสามารถในการจัดการกับผู้คนและควบคุมอารมณ์ของตัวเอง สิ่งต่างๆ ที่โรงเรียนไม่ได้สอนเลยยอนั่นคือเหตุผลที่ฉันพูดเสมอว่า ตราบใดที่เธอไม่ควบคุมจิตใจตัวเองเธอจะยังคงถูกควบคุม โดยสถานการณ์จะยังคงพูดว่า ชีวิตมันยาก เงินหายาก ฉันไม่มีโชค ทั้งหมดเป็นเพราะเธอยังคงติดอยู่กับการปรับสภาพเก่าที่สอนเธอมาตั้งแต่ปีแรก ๆ ของโรงเรียนตอนนี้ฉันจะถามคำถามตรงๆกับเธอ เธอใช้เวลาวันละเท่าไหร่ในการฝึกฝนจิตใจตัวเอง จงซื่อสัตย์เพราะถ้าคำตอบคือ ไม่มีเลยยอ นั่นคือเหตุผลที่ชีวิตทางการเงินของเธอยังไม่เปลี่ยนแปลงถ้าเธอต้องการพลิกเกมจริง ๆ เธอต้องเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ เดี๋ยวนี้ เพราะทุกนาทีที่ผ่านไปเธอเสริมสร้างรูปแบบทางจิตใจเดิมที่ทำให้เธออยู่ในที่เดิม และรู้ไหมว่าอะไรน่าทึ่งที่สุด ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนตอนนี้ ไม่ว่าเธอจะมีเงินในธนาคารเท่าไหร่ หรือกี่ครั้งแล้วที่เธอเคยเล้มว่าเธอก็สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้เปลี่ยนทุกอย่างได้อย่างแน่นอน แต่เพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เธอต้องเริ่มต้นจากที่ที่ถูกต้องจิตใจเธอ ดังนั้นนี่คือความท้าทายส่วนตัวในช่วง 7 วันที่กำลังจะมาถึงก่อนเข้านอนให้สำรองเวลาอย่างน้อย 15 นาที เพื่อจินตนาการด้วยรายละเอียดทั้งหมด ถึงประเภทของชีวิตทางการเงินที่เธอต้องการมีจริง ๆ และองค์จินตนาการว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตแบบนั้น รู้สึกฟังเห็น ราวกับว่ามันเป็นจริงแล้วทำแบบนั้นเป็นเวลา1 สัปดาห์แล้วบอกฉันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงออกไปบ้าง เพราะถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ฉันได้เรียนรู้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เมื่อเธอเปลี่ยนโลกภายในของเธอ โลกภายนอกก็ไม่มีทางเลือก มันก็เปลี่ยนไปด้วยรู้ไหมว่าอะไรคือกับดักที่โหดร้ายที่สุดอย่างหนึ่ง ที่ระบบการศึกษาเตรียมไว้ให้เธอ ความเงียบสนิทเกี่ยวกับกฎแห่งการตอบแทน อาจจะดูเกินจริงไปแต่ก็คือความจริงที่เจ็บปวดที่สุดที่ฉันต้องเผชิญในชีวิตฉัน ใช้เวลาหลายปีโดยไม่เข้าใจว่าทำไมบางคนถึงหารายได้เป็นจำนวนมาก จากการใช้ความพยายามเพียงเล็กน้อย ในขณะที่คนอื่นๆทำงานหนักต่อละอดทั้งวันแต่แทบจะไม่สามารถจ่ายค่าใช้จ่ายได้ในสิ้นเดือนนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่เป็นผลมาจากการใช้ชีวิตทั้งชีวิตโดยไม่รู้ว่ามีกฎเกณฑ์ที่ควบคุมเงิน และกฎที่สำคัญที่สุดคือกฎแห่งการตอบแทนโรงเรียนสอนให้ฉันทำงาน แต่ไม่เคยสอนให้ฉันเจริญรุ่งเรือง และกับเธอก็เหมือนกันพวกเขาสอนให้เราท่องจำทำตามเชื่อฟังกฎ แต่ไม่เคยสอนให้เราสร้างคุณค่าทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เธอได้รับนั้นเป็นสัดส่วน โดยตรงกับคุณค่าที่เธอมอบให้โลกจำนวนคนที่เธอช่วยเหลือและคุณภาพของการบริการที่เธอให้และรู้ไหมว่าปัญหาคืออะไร เมื่อเธอละเลยกฎนี้เธอจะกลายเป็นเหยื่อของวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุดของการใช้ความพยายาม โดยไม่ได้รับผลตอบแทนเธอเคยได้ยินใครบางคนพูดว่า 5 คนนั้นไม่ทำอะไรเลยแต่หารายได้มากมาย หรือฉันทำงานหนักมาก แต่ได้เงินน้อยมาก กี่ครั้งแล้ว สิ่งนี้เกิดขึ้นทุกวันกับผู้คนนับล้านเพราะระบบโรงเรียนไม่เคยแสดงให้เห็นถึงคณิตศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเงินความจริงก็คือเงินเป็นพลังงานของการแลกเปลี่ยนมันไม่ได้มาเพียงเพราะเธอทำงานหนัก มันมาเพราะคุณภาพปริมาณและประโยชน์ของสิ่งที่เธอมอบให้แต่เดาดูสิ โรงเรียนไม่เคยสอนเราถึงวิธีการสร้างคุณค่าที่แท้จริงฉันเองต้องเจ็บตัวหลายครั้งก่อนที่จะเข้าใจสิ่งนี้เมื่อฉันเริ่มต้นอาชีพการเป็นพนักงานขายประกันฉันคิดว่าการทำงานหลายชั่วโมงมากขึ้น จะแก้ปัญหาทางการเงินของฉันได้ฉันเริ่มวันตอน 7 โมงเช้าและจบหลังจาก 4 ทุ่มฉันไปเยี่ยมลูกค้าตอนละอดเวลาวิ่งจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง และถึงอย่างนั้นยอดเงินในบัญชีธนาคารของฉันก็ยังคงเป็นสีแดงจนกระทั่งวันหนึ่ง ด้วยความผิดหวังเหนื่อยล้าและเกือบจะยอมแพ้เพื่อนร่วมงานดึงฉันไปที่มุมหนึ่งและพูดว่าบอใบไม้ไม่แต่คูออ่างบอใบไม้ เธอต้องหยุดทำงานหนักและเริ่มทำงานให้ดีขึ้น สิ่งนั้นกระทบกระเทือนฉันเหมือนหมัดที่ท้องนับจากช่วงเวล หานั้นฉันเริ่มศึกษาเกี่ยวกับกฎสากล และเมื่อฉันค้นพบกฎแห่งการตอบแทนมันเหมือนกับว่ามีคนเปิดไฟในห้องเมื่อที่ฉันสะดุดล้มมาหลายปีฉันเข้าใจว่าเงินเดือนค่าคอมมิชชั่นโบนัสของฉัน ทุกอย่างเกี่ยวข้องโดยตรงกับคุณค่าที่ฉันมอบให้จำนวนคนที่ฉันช่วยเหลือและความเป็นเลิศของงานของฉัน และรู้ไหมว่าอะไรที่น่าสนใจยิ่งกว่า มีแม้กระทั่งงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันสิ่งนี้การศึกษาที่ดำเนินการโดยนักจิตวิทยา ADAM แกรนต์จากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียพิสูจน์ว่าผู้คนที่ได้รับค่าตอบแทนดีที่สุดและ ประสบความสำเร็จมากที่สุดในองค์กร ไม่ใช่คนที่ทำงานมากที่สุดเสมอไปแต่เป็นคนที่สามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อชีวิตของผู้อื่นกล่าวอีกในหนึ่งวิทยาศาสตร์รู้แล้วสิ่งที่โรงเรียนไม่เคยกล้าสอน และนี่คืออีกความจริงหนึ่ง ที่ไม่มีใครบอกเธอ ตราบใดที่เธอมุ่งเน้นแต่การทำงานมากขึ้น เธอจะยังคงเก็บเกี่ยวผลลัพธ์เดิมๆ ไม่ใช่จำนวนชั่วโมงที่กำหนดขนาดของบัญชีธนาคารของเธอ แต่คือคุณค่าที่เธอเพิ่มให้กับตลาดนั่นคือเหตุผลที่มีคนหารายได้มากมาย จากการทำงานเพียง1 ชั่วโมง ในขณะที่คนอื่นๆ ใช้เวลาทั้งเดือนในการทำงานหนักเพื่อแลกกับเงินเดือนที่แทบจะไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตอยากได้ตัวอย่างที่ส่งผลกระทบไหม มาพูดถึงสตีฟ จ็อบส์เขาไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดีที่สุดของ Apple เขาไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุด ด้านเทคนิค หรือคนที่ใช้เวลาหลายชั่วโมงในสำนักงานแต่สิ่งที่เขาทำได้ดีกว่าใครคือการส่งมอบคุณค่าให้กับตลาดเขาสร้างโซลูชันคาดการณ์ความต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คน และเปลี่ยนความคิด ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนโลกนั่นคือพลังของกฎแห่งการตอบแทนในการดำเนินการในขณะเดียวกันวิศวกรหลายพันคนที่ได้คะแนนสมบูรณ์แบบในโรงเรียนยังคงติดอยู่กับเงินเดือนคงที่ทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์รอการขึ้น เงินเดือนที่ไม่มีวันมาถึงตอนนี้ฉันจะถามคำถามที่เธออาจไม่เคยถามตัวเอง เธอส่งมอบคุณค่าให้กับโลกมากแค่ไหน มีคนกี่คนที่ได้รับผลกระทบจากการทำงานของเธอ เธอสะ นอคุณภาพในระดับใดทุกวัน นี่คือคำถามที่เธอควรจะได้เรียนรู้วิธีตอบตั้งแต่ปีแรก ๆ ของโรงเรียน แต่ที่น่าเสียดายคือเธอเพิ่งจะเริ่มเผชิญหน้ากับมันตอนนี้ และถ้าเธอกำลังสงสัยว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ฉันจะบอกเธอว่า เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนการรับรู้ของเธอเกี่ยวกับงานหยุดคิดถึงปริมาณของความพยายามและเริ่มมุ่งเน้นไปที่คุณภาพของการส่งมอบวิเคราะห์อาชีพพื้นที่ตลาดของเธอ และหาวิธีแก้ปัญหาที่ใหญ่กว่าสร้างผล กระทบต่อผู้คนมากขึ้นและส่งมอบคุณค่ามากขึ้น นั่นคือกุญแจสำคัญ อันที่จริงฉันจะเล่าสถานการณ์ส่วนตัวอีกสถานการณ์หนึ่งที่แสดงให้เห็นสิ่งนี้ได้ดี มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันถูกเชิญไปบรรยายให้กลุ่ม ผู้อำนวยการและผู้นำทางการศึกษาทางเหนือของโทรอนโตมีผู้คนมากกว่า100คนมารวมตัวกันในโครงการพัฒนาขีดความสามารถภายในฉัน เตรียมเอกสารทั้งหมดเสนอหลักสูตรทั้งหมดของฉันให้ฟรีส่งชุดเทปคาสเซ็ต8ตลับที่มีเนื้อหาคู่มือที่เย็บเล่ม พร้อมบทเรียนทุกอย่างเดินทางเป็นเวลาหน หายชั่วโมงเผชิญหน้ากับการจราจรติดขัด และรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น วันรุ่งขึ้น พวกเขาโทรมาขอให้ฉันอย่ากลับไปอีกทำไม เพราะความจริงที่ฉันนำมาเกี่ยวกับความสำเร็จเงิน และศักยภาพของมนุษย์ทำให้เกิดความไม่สบายใจอย่างมาก จนพวกเขาเลือกที่จะดึงฉันออกจากฉากแทนที่จะเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้พิสูจน์ ให้ฉันเห็นอีกครั้งว่าระบบการศึกษากลัวที่จะสอนความจริงกลัวที่จะสอนว่าเงินทำงานอย่างไรจริงๆ เพราะท้ายที่สุดแล้ว การรักษาทุกคนให้อยู่ในเขตปลอดภัยทำตามสคริปต์เก่าๆนั้นสบายกว่า เรียน หางานทำงานจนกว่าจะเกษียณ และยอมรับความธรรมดาทางการเงินว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และตอนนี้ฉันต้องการท้าทายเธอ ในช่วง 10 วันที่กำลังจะมาถึงให้จดบันทึกทุกวิธีที่เธอสามารถเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งที่เธอทำได้ไม่ว่าเธอจะเป็นพนักงานขายครูฟรีและนอหรือพนักงานของบริษัทให้ถามตัวเองทุกวันว่า วันนี้ฉันจะส่งมอบคุณภาพมากขึ้น ช่วยเหลือผู้คนมากขึ้น และแก้ปัญหาที่ใหญ่กว่าได้อย่างไรทำสิ่งนี้อย่างสม่ำเสมอ และฉันรับประกันได้ว่าในไม่ช้าเธอจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้ จริงในผลลัพธ์ทางการเงินของเธอสิ่งที่ไม่มีใครบอกเธอและตอนนี้เธอรู้แล้ว ก็คือมีกฎที่มองไม่เห็นที่ส่งผลต่อชีวิตของเธอกฎแห่งการตอบแทนและมันไม่เคยเล้มว่าไม่เคยเล้มว่าและจะไม่มีวันล้มเหลวว่ามันขึ้นอยู่กับเธอที่จะตัดสินใจว่าจะเริ่มเล่นตามกฎที่ถูกต้องเมื่อไหร่รู้ไหมว่าอะไรคือโศกนาฏกรรมที่เงียบงันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งที่เกิดจากโรงเรียน โรงเรียนไม่เคยสอนเราถึงวิธีการตัดสินใจดูเหมือนง่ายใช่ไหม แต่ความจริงก็คือคนส่วนใหญ่ใช้เวลาทั้งชีวิตรอให้ใครบางคนบอกว่าต้องถอ มาอะไรและเมื่อชีวิตวางเธอไว้หน้าการเลือกที่สำคัญเธอจะแข็งทื่อเป็นอัมพาตถามทุกคนว่าควรทำอย่างไรแสวงหาการอนุมัติการตรวจสอบความคิดเห็นและในใจลึกใจรู้ไหมว่าเธอต้องการอะไรการบรรเทาความรับผิดชอบนี่ไม่ใช่ความผิดของเธอมันเป็นผล โดยตรงจากระบบที่ไม่เคยสอนให้เธอเชื่อมั่นในตัวเองโรงเรียนสอนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภูมิศาสตร์ให้เธอแต่ไม่เคยสอนให้เธอตัดสินใจไม่เคยสอนเธอว่าการมีสติสัมปชัญญะการกล้าที่จะเลือกเส้นทางและรับผลที่ตามมานั้นหมายถึงอะไรคนส่วนใหญ่แค่หาย และตามน้ำทำในสิ่งที่คนอื่นทำเลือกสิ่งที่ดูปลอดภัยที่สุดและใช้เวลาทั้งชีวิตถามตัวเองว่า แล้วถ้าฉันทำสิ่งที่แตกต่างออกไปฉันเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นหลายพันครั้งกับนักเรียนของฉันคนที่ฉลาดมีศักยภาพมหาศาลแต่ติดขัดติดอยู่ในความสงสัยตลอดเวลาและรู้ไหมว่าทำไม เพราะตั้งแต่เด็กเราได้ยินวลีต่างๆเช่นทำในสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดเลือกเส้นทางที่รับประกันมากที่สุดอย่าเสี่ยงระวังสิ่งที่คุณตัดสินใจผลลัพธ์คนรุ่นหนึ่งที่ไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างระวอ เร็วและมีสติฉันเองก็เคยผ่านเรื่องนั้นมามีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของฉันที่ถูกจารึกไว้ฉันได้รับข้อเสนองานที่ดูเหมือนเรื่องบ้ามันเป็นความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ฉันจะต้องทิ้งทุกสิ่งที่ฉันรู้จักความปลอดภัยเพียงเล็กน้อยที่ฉันมีและดำดิ่งและงอไปในดินแดนที่ไม่รู้จักโดยสิ้นเชิงฉันจำได้ว่านั่งอยู่ในห้องหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วเขียนว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าฉันตอบตะโกนงอแล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าฉันตอบไม่ตะโกนงอ ฉันจ้องมองคำถามเหล่านั้นเป็นเวลาหลายชั่วโมงแต่สุดท้ายฉันก็ตัดสินใจ และการตัดสินใจครั้งนั้นเองที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของฉันไปอย่างสิ้นเชิงถ้าฉันเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยเธออาจจะไม่ได้ฟังฉันในตอนนี้ด้วยซ้ำและนั่นคือจุดที่คนจำนวนน้อยเข้าใจการไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจทุกครั้งที่เธอเลื่อนออกไปผัดวันประกันพรุ่งหรือแสร้งทำเป็นว่าไม่จำเป็นต้องเลือก เธอกำลังตัดสินใจที่จะอยู่ในที่เดิมเธอกำลังเลือกความซบเซาความธรรมดาเขตสบายอยากได้ข้อมูลที่น่าสนใจไหม การศึกษาจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียพบว่าคนที่พัฒนานิสัย ในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วและ แน่วแน่มีโอกาสสูงถึง50%ที่จะบรรลุความสำเร็จทางการเงินและอาชีพ ในระดับสูงและรู้อะไรอีกไหม คนเหล่านี้เครียดน้อยและงอมั่นใจมากขึ้นและยืดหยุ่นมากขึ้นเมื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตในขณะเดียวกันคนส่วนใหญ่ติดอยู่ในวงจรของการลังเลถามเพื่อนญาติเพื่อนร่วมงาน แสวงหาการตรวจสอบภายนอกเพื่อพิสูจน์ความกลัวของตัวเองเธอเคยทำสิ่งนี้กี่ครั้งแล้วเธอพลาดโอกาสไปกี่ครั้งแล้วเพราะกลัวที่จะทำผิดพลาดเพราะกลัวที่จะรับผิดชอบต่อเส้นทางของตัวเองฉันสอนลูกๆของฉันเสมอว่า หา ฉันจะไม่ตัดสินใจแทนพวกเธอ อาจเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาในตอนแรก แต่ฉันรู้ว่าถ้าฉันทำแบบนั้น ฉันจะสร้างผู้ใหญ่ที่ไม่มั่นคงและต้องพึ่งพาผู้อื่น และรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้พวกเขาเป็นคนที่รู้วิธีเลือก รู้วิธีพูดว่าใช่และไม่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม รู้วิธีสนับสนุนการเลือกของตัวเองและนั่น คือมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งที่ฉันสามารถทิ้งไว้ได้เธอต้องเข้าใจว่าความลังเลมีราคาที่สูงทุกวันที่เธอใช้ไปในการผัดวันประกันพรุ่งเลื่อนออกไปทิ้งไว้ทีหลัง เธอกำลังยอมทิ้งโอกาสใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆ เธอกำลังปล่อยให้ชีวิตตัดสินใจแทนเธอและรู้ไหมว่าชีวิตทำอะไรเมื่อรู้ว่าเธอไม่มีความกล้าที่จะเลือก ชีวิตให้เธอมากกว่าเดิมให้ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายมากขึ้นให้งานที่ไม่ได้รับการยอมรับมากขึ้นให้ความสัมพันธ์ที่ไม่เร่าร้อนมากขึ้นให้ความผิดหวังมากขึ้นและเมื่อพูดถึงเรื่องเงิน เรื่องก็ยิ่งร้ายแรงมากขึ้นไปอีกเพราะโอกาสทางการเงินที่ดีที่สุดปรากฏขึ้นและหายไปอย่างรวดเร็วพวกเขาไม่รอและเฉพาะคนที่สามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วเท่านั้นที่สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ฉันรู้จักคนหลายสิบคนตอนละอดอาชีพของฉันที่พลาดธุรกิจมูลค่าหลายล้านดอลลาร์เพียงเพราะพวกเขานั้นคิดมากเกินไป และองค์ดูกรณี องค์ฮาวอัชชุต CEO ที่เปลี่ยนสตาร์บัคให้กลายเป็นอาณาจักรระดับโลกเขามีเวลาเพียงไม่กี่นาที ในการตัดสินใจว่าจะละเงินทุนทุกสิ่งที่เขามีในความคิดที่ในเวลานั้นดูเหมือนไร้สาระขายกาแฟเสลิดในสหรัฐอเมริกาเขาตัดสินใจและการตัดสินใจครั้งนั้นเปลี่ยนชีวิตของเขาและผู้คนนับล้านถ้าเขารออีกหน่อย บางทีสตาร์บัคอาจไม่เคยมีอยู่ตอนนี้ฉันถามเธอว่าโอกาสทองกี่ครั้งแล้วที่ผ่านหน้าเธอไปและเธอปล่อยให้มันหลุดละออยไปเพราะกลัวที่จะตัดสินใจโครงการหุ้นส่วนการละเงินทุนกี่ครั้งแหละ ห่อวอที่เธอไม่ได้ทำเพราะกำลังรอช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ รู้ไหมว่าความจริงคืออะไร ช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบไม่มีวันมาถึงสิ่งที่มีอยู่คือตอนนี้และความสามารถของเธอในการเลือกตอนนี้คือสิ่งที่กำหนดว่าเธอจะอยู่ที่ไหนในอีก5 หรือ 10 ปีข้างหน้า ดังนั้นนี่คือความท้าทายเชิงปฏิบัติสำหรับเธอเลือกวันนี้การตัดสินใจที่สำคัญที่เธอเลื่อนออกไปเป็นเวลาหลายสัปดาห์หลายเดือนบางทีหลายปีอาจจะเป็นการเปลี่ยนงานเปิดธุรกิจ เริ่มโครงการส่วนตัวและลงทุนในหลักสูตรไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอติดขัดตอนนี้ ให้เธอตั้งใจที่จะตัดสินใจภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าไม่มีข้อแก้ตัวไม่มีการเลื่อนออกไปแค่ตัดสินใจและรู้ไหมว่าทำไมเพราะทุกครั้งที่เธอเลือกด้วยความกล้าหาญจักรวาลเริ่มทำงานเพื่อเธอ ประตูเริ่มเปิดคนที่ใช่ปรากฏตัวขึ้นโอกาสมาถึงแต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเธอตัดสินใจเท่านั้นเธอใช้ชีวิตทั้งชีวิตโดยถูกปลูกฝังให้รอกลัวแสวงหาความปลอดภัยตอนนี้ถึงเวลาที่จะทำลายวงจรนี้แล้วเพราะถ้าเธอไม่ตัดสินใจเพื่อตัวเองใครบางคนจะตัดสินใจและเธอสามารถมั่นใจได้ว่า มันจะไม่ใช่การเลือกที่เธอสมควรได้รับปัญหาที่ใหญ่ที่สุด คือโรงเรียนผลักดันให้เธอเข้าไปทางประตูหน้าเสมอ ในขณะที่ในทางปฏิบัติชีวิต ให้รางวัลคนที่เรียนรู้วิธีสร้างเส้นทางของตัวเองบ่อยครั้งที่เข้าไปทางประตูหลังอาจฟังดูแปลกกแต่นั่นคือวิธีที่ฉันสร้างเส้นทางของตัวเองในขณะที่คนส่วนใหญ่เดินตามเส้นทางดั้งเดิม รอการอนุมัติประกาศนียบัตรและงานประจำฉันเลือกเส้นทางที่โรงเรียนไม่เคยสอนแต่เป็นทางลัดที่แท้จริงสู่ความสำเร็จเสมอเมื่อฉันมองย้อนกลับไปฉันจำได้ว่าฉันไม่มีคุณสมบัติขั้นต่ำที่จะกรอกใบสมัครงานที่ DBM ด้วยซ้ำเรียนจบมัธยมแค่2 เดือนแค่นั้นเองมีคุณสมบัติพื้นฐานเพียงเล็กน้อยในประวัติส่วนตัวและถึงอย่างนั้น หลายปีต่อมาฉันก็คิดค่าตัวต่อชั่วโมงมากกว่าที่ผู้จัดการบางคนของบริษัทนั้นได้รับทั้งเดือนสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วยมันเกิดขึ้นเพราะฉันเข้าใจว่าโลกไม่ได้จ่ายเงินให้สำหรับประกาศนียบัตรโลกจ่ายเงินให้สำหรับผลลัพธ์และบางทีนี่อาจเป็นความจริงที่น่าตกใจที่สุดที่ผู้คนได้รับเมื่อออกจากโรงเรียนพวกเขาเชื่อว่าความพยายามเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว ว่าการทำในสิ่งที่ทุกคนทำจะนำมาซึ่งความสำเร็จแต่ความจริงนั้นโหดร้ายโลกให้รางวัลคนที่แก้ปัญหาคนที่ส่งมอบคุณค่าคนที่คิดต่างฉันเคยประสบกับมันด้วยตัวเองเมื่อฉันตอบรับคำเชิญของผู้อำนวยการโรงเรียนคาทอลิกในโทรอนโตให้พูดคุยกับผู้นำด้านการศึกษากว่า100 คนฉันนำเอกสารทั้งหมดของฉันไปเผชิญหน้ากับการจราจรติดขัดเพื่อไปที่นั่นส่งมอบเนื้อหาที่ดีที่สุดที่ฉันมีและวันรุ่งขึ้นฉันก็ได้รับการติดต่อพวกเขาขอให้ฉันอย่ากลับไปอีกพวกเขาบอกฉันว่าความคิดของฉันทำให้ผู้ให้การศึกษาไม่สบายใจมากเกินไปและนั่นคือตอนที่ฉันตระหนักอีกครั้งว่าระบบการศึกษากลัวการเปลี่ยนแปลงแปลงงอชอบที่จะรักษาให้ผู้คนอยู่ในเขตสบายมากกว่าที่จะสอนให้พวกเขาเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริงและนั่นคือวิธีถอ นี่ผู้คนนับล้านยังคงติดอยู่ในวงจรเรียนทำงานเชื่อฟังแต่ไม่เคยบรรลุอิสรภาพทางการเงินหรือความสำเร็จส่วนตัวเพราะสิ่งที่สำคัญจริงๆไม่เคยได้รับการสอนจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเธอตัดสินใจที่จะหยุดทำตามสคริปต์และเริ่มเขียนสคริปต์ของตัวเองเมื่อเธอเข้าใจว่าสิ่งที่แยกเธอออกจากชีวิตที่เธอต้องการไม่ใช่การขาดความพยายาม แต่คือการขาดกลยุทธ์คือการเรียนรู้วิธีสร้างคุณค่าที่แท้จริงวิธีคิดเหมือนนักแก้ปัญหาวิธีควบคุมเส้นทางของเธอถ้าเธอต้องการผลลัพธ์ที่แตกต่างเธอ ต้องเริ่มทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปและสิ่งนั้น เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ชีวิตที่เธอต้องการมาตละอด จะไม่มีวันถูกสร้างขึ้นตามสคริปต์เก่าๆที่สอนเธอในโรงเรียนไม่ใช่เรื่องของการทำงานหนักขึ้น แต่เป็นการคิดในรูปแบบที่แตกต่างวิธีทำความเข้าใจว่าจิตใจของเธอทำงานอย่างไรเงินเคลื่อนไหวอย่างไรและที่สำคัญที่สุดคือวิธีตัดสินใจที่จะนำพาเธอไปสู่ระดับใหม่การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นเมื่อเธอตัดสินใจที่จะทำลายวงจรการทำซ้ำนี้ควบคุมและทำอย่างมีสติสัมปชัญญะและถ้าเธอมาถึงจุดนี้แล้ว นั่นเป็นเพราะภายในตัวเธอมีความ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงงออยู่แล้ว ที่จะเปลี่ยนความเป็นจริงของเธอที่จะไม่ยอมรับสิ่งที่ธรรมดาคาดเดาได้และจำกัดอีกต่อไปและรู้ไหมว่าอะไรดีที่สุด ก้าวต่อไปอยู่ตรงหน้าเธอแล้ววิดีโอถัดไปที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้คือสิ่งที่จะช่วยให้เธอไต่ขึ้นไปอีกขั้นในการพัฒนาของเธอ เพื่อให้เธอเป็นอย่างน้อยวันนี้ดีขึ้น1%กว่าเมื่อวานขอบคุณมากที่ติดตามฉันมาจนถึงที่นี่ และฉันจะรอเธออยู่ที่วิดีโอถัดไป